นี่ได้คากินะครับ จากพี่ปูเนาะพี่ปูซื้อให้มา แล้วก็เดี๋ยวเชฟอ๋อยก็กำลังจะทำต้มยำนะครับ ก็จะเดี๋ยว สูตรช่างอ๋อยนี่ก็จะเป็นคั่วพริกกับหอม นะครับ อันนี้เราใส่ เกลือไปแล้วเนาะ ใส่เกลือใส่ผงนัว ใส่ ผงปรุงรสไปเนาะอ๋อยเนาะ เดี๋ยวให้ช่างอ๋อยปรุงรสอีกทีหนึ่ง
ผมทำอะไรส่วนมากจะปรุงในหม้อเลยที่บ้านอ่ะต้มยำน้องสาวว่าเออมึงทำดีว่ะแม่เขาไปปรุงในจานแล้วรสมันไม่เข้าไปในเนื้อ
อ๋อ
อย่างนี้เราเคี่ยวมันก็เข้าในเนื้อหมดใช่ป่ะ
อืม อ่า เดี๋ยวให้เชฟอ๋อย
เวลาซดน้ำน่ะมันก็กินได้หรอก
ให้ อืม
แต่เวลา กินเนื้อมันไม่เข้าเนื้อไงพวกปรุงในจานอ่ะ
อ๋อต้องเอาในนี้เลย
อืม
อืม โอเค เชฟอ๋อยช่างอ๋อย พริกกระโดด ตกลงเป็นพริกแห้งพริกสดเนี่ยกระโดดเนี่ย กลางวันเป็นช่าง หัวค่ำเป็นเชฟนะครับ
ครับ นี่ไม่ทำให้แดก ทำเอง
<laughs> ไม่ทำอะไรอยู่ โสดไม่ใช่เหรอ
เมียนอนดูโทรศัพท์
ครับ นี่ หอมนะครับคั่วพริก คั่วหอมแบบนี้จะหอมมากต้มยำ สูตรของช่างอ๋อยเนี่ยสุดยอดนะครับ นักดื่มนี่ต้อง เนาะต้องทำกับข้าวอร่อยเนาะใช่ไหมช่างอ๋อย อ่า อันนี้ได้ทั้งกับแก้มแล้วก็กับข้าวนะครับ นี่ ก้นครกนี่ ทีนี้ก็บีบมะนาวใส่มะนาวนี่ก็แล้วแต่ชอบนะครับตามความชอบเลย เผ็ดเปรี้ยวหวานอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ใส่
ลองชิมช้อนก่อน
เอาไปแม่ที่โพ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ ต้มยำ คากินะครับ สูตรช่างอ๋อย ต้มยำ คากิ